สบายดี FC ทุกท่านเลยเนาะเมื่อนี้กลับมาพบกก็ช่องแม่น้องน้ำชาแนลเนาะพี่น้องเมื่อวนี้เฮาครอบครัวเฮาก็จะอ่าไปบ้านนาดีแล้วพี่น้องพอดีหอดยามเพื่อนเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วนะเฮาแต่เม่ามีอย่างเราพี่น้องซื้อปลาไปต้อนน้องโจยเนาะเมื่อได้ซื้อหลายดอกเล็กๆน้อยๆเนาะน้ำใจฮักแพงกันเมื่อวนี้กลับมาก็มาเตียงคามสบายดียันบ่ได้กินข้าวไหม่เนาะเพื่อนก็เลยซื้อปลาไปอ้อยนิดนึง เอ้ยเป็นอย่างนี้สบายดีนะลูกน้องน้ำเอ้ยคนลอสบายดีไอทอนนี่เอ้ยสบายดีเอ,อ,อ,อ้ยใช้น้องใสอยู่สอ่เทีนใช่อืมอีสกับบอกว่าอีโล้จะฟาเดี๋ยวยอกสั่เดี๋ยวนะอ่ะตอนนี้เรากำลังเดินทาง ยับป้างไหมลูกบึงบึงทางบึงทางลูกหากันอย่าเดียวขนาดน่ะสมัยก่อนทางเส้นนี้นี่ยากแหงเลยทางบริบริกวังเบสินเนาะแคบๆสัมสัมเลนเดียวตัวนี้แหละเวลารถสี่ส่วนกันต้องหาบ่อนหาบ่อนที่มันเป็นมันเป็นกองกว้างหนึง าทางสินแต่ก่อนเดี๋ยวนี้ก็สะดวกสบายแล้วเนาะพี่น้องสะดวกสบาย,บายแต่ก็บุกเราจะมีแบบนี้ซะน้ำนี่แถวนี้นี่ไหลเลยเลยยามสงการอะไรในน้ำเต็มเบิดลเทางนี้นะอุ่นสดุดสมบูรณ์ก้าวเข้าสู่ดินแดนเมืองยมราชเขียนนี่แหละใส่ แบ่งแม่ส่วนดินยมราชครับหน้ากายนี้หัวผู้หน้ากายนี้อยู่กลางคู่เลยนะเจ้าก่อนหน้ากายเป็นเมืองยมราชเด้ <ừ. S 2> เป็นเมืองยมราชจนเบดเิด์ตแหละเพราะว่หน้ากายนจะแบ่งออกจากเมืองคำเกิดเมืองคำเกิดนี้น่าจะสองบ้านหรือสามบ้านแล้วก็เป็นเมือง เป็นเมืองยมราชส่วนใหญ่เลยเนาะเป็นเมืองยมราชที่เพ่นเลือกที่จะสร้างตั้งเป็นเมืองนาไก่ก็ย้อนว่ามันอยู่ไกลจากตัวเมืองเนาะการคุ้มครองการปกป้องรักษามันกัดสิยากกันเลยแบ่งเขตออกตามตามกฎหมายการปุครอ,องท้องถิ่นัาประชากรเท่าไดมีจำนวนจากบ้านบานี้นะจังสร้างตั้งเป็นเมืองนึงได้นะ những lời bèn của mình đang cãi để bị phạt có lói câu xíp xí bỏ qua các vườn mường phân đối tượng เด็กพาคเรียนเด็กน้อยพาคเรียนก็เลยพาลูกๆไปเลาะลินนะพี่น้องไปไปเล่นน,ะน,รนครพนมแน่เนาะเพราะว่าเมื่อก่อนนั้นเราได้ไปนะเมื่อเนี้ก็เลยพาลูกๆไปเลาะล่นจังหน่อยนึงเนานะไอ้เก้าก็บเรได้ไปดอกพี่น้องมีแต่เลิ้นแต่แถวบ้านนี่แหละ วันนี้บา,า,าดังางไปเบียกันเลยทีไปนน้ำอีกนะจัะหน่อยสิได้ออกออกงานออกงานด้วนแล้วก็อาจจะไปลายมือนะก็เลยพาลูกๆไปเที่ยวกันหน,หน่อยนึงเวลาเฮาเฮาพักเขาอยู่กับครอบครัวก็มันกันบ่มมีลายไปานไรนะนี่จะไปก็เลยเอาหาเวลาว่างที่จะ ไปเฮ็ดเป็นบ้านครอบครัวแน่เดี๋ยวติดตามมึงน้องกันเลยเนาะมึงเดินทางไปน้องกันเลยเนาะมือก่อนขอเทียวท่างคุญหนะ่ ว่างนั้นเนาะว่างขัวเนาะคลื่กันนะ้ำ กเหลืองอยากกินอยากกินยังอยากกินข้าวหญ้าสีเหลืองอยากกินออกหญ้าสีเหลืองข้าวได้ไหมลูกหญ้าหญ้าสีเหลืองหญ้าสีเหลียว เนน้องจอยแล้วเปิ่อหาวันนี้ิดอหต่อสาวเปลี่ยนมัวเฮงเปิดน้ปั้นเออเจ็บคอเลยลูกทิ่เขานอนวะเพื่อเอาขนมมา้น้้ปนแหวนลงเลยลูก ก um> oh, ็บ่ลงแม่นี่นน้จ้อยนะลูไปลงไปเลยนึงบ um> ่เเออเขียนเข้าอยู่ไทยก็ได้ไอนเอาลงใเดี๋ยวเฮาเอาปลาลงไปให้น่าจะบ่ตอมเพิหาน้องจ้อยบ่อยู ไปไปขึ้นขึ้นไปเตรียมสบายเตรียมจะไปใช่ไหมไปหน้านี่โอ้โอ้ห่อข้าวเหนียวใหญ่แท้ ปั้นนำจะออกไปหน้าแล้วก็ไปใส่รอบกบเลยนะกะเกี่ยวข้าวแต่ว่านแล้วบาดําสำไมดีบาดําเนี่ยกรเลงตรงรอบซุปเปิ้ลสองข้างนึงโอ้ปลาเนื้อไปจะกินเกี่ยวข้าวถูกก่อนไงพวกฮะอันนั้นปั้นเย็นอันนั้นปั้นเย็นอ๋อนี่กำลังสิบปั้นพอดีเลยเดี๋ยวไปทุบก่อนจอกนึ่งเด้อจักไอ้ตัวนี้จะเอาปั้นเนี่ แล้วที่นี่ปั้นยังก็าเล้วเอาเลือกเอาเลือกให้ไอ้ชายถุงนึงเลือขนมมาเล่นเขาเนี่ยนี่ตัวนี้ตัวนี้ไอ้น้ำที่เอางขาเป็นไ้น้ำเอาตัวใดให้ไอ้ชายถุงนึ่งตัวนี้ไอ้ชายเอาให้นอยชายเงินให้อเราต้ม ไอ้น้ำตันี้บนบุเรไอ้ลูกเลือกเอาไปตัวนี้ฮ<า>นะตัวไหนตัวนี้นะไอ,ะนอ้น้ำเอาตัวไหไม่เขาจะเป๊ซี่เป๊ซี่บอกเอาพ่อแล้วแปซี่ เป็นกอกเป็นเกยเหรอเรจ่อยเอาไปหน้าแล้วเราต้มใกำลังสิไปหน้าแล้วแม่ปาดนมด้วลดนมปะเราจะนั่งให้ปลาต้มพี่แม่เอาปามาให้เจเพิ่นเอาปมามไม่เนี่เก็บขึ้นนะเอาป้ามาให้น้องจ่อยอยู่ซ้ำพอดีเอาปาต้มเอาไว้ กูบอกไปกินอยู่หน้าเลยตัวนี้เบารดนมค่ะโอ้แปันเชื่อ,อลมเย็นขนาดเนาะข่าวซุกมืดซุกไปแล้ว

Ấn ơ, ừ, chỉ mưa thì nít ừ. lấy bỏ Chẳng nói Chẳng nhưng sẽ phải là khác vô Nhưng mà về gì đó, tạt leng, Bỏ chờ bằng nào hay tốn bằng không bỏ Ờ, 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 ờ Mưa à, lên là. nhưng về vô à, U, uh, nhưng phải ăn một khẻng một bàn Hãy subscribe cho kênh Ghiền เอาเลือดเอาไอ้นั่งแก้วจะได้ออกเดียวเลยแก้วเดียวจบมนเหมือนวะตั้งเลือดเด้อของานนี้ท่านมันขี้เพื่ออยู่บ่ก้อนเนี่ท่านมันมันมันแส่ก้อนห้องมันมันทุบมาแล้วมันละลายแล้วเป็นผักคาเนื่อน้ำเนื้อเนี่ยเห็ดแต่มันนกน้ำหวานวะหวานโอเคมาอันนี้มันบอแมนอันนี้มันกระแมนด้วยแต่ว่ามัต่อไปต้มมาะม่วงนึงแก้วจะใส่น้ำตาลได้ใส่แล้ว เพียนแค่ว่าตัวนี้มันหมดนึกคืนได้ตรงไหมนีกคืนแล้วใครรับหมดนักคืนหมดนึกคืนดูดีๆจริงๆขายีข้าวตัมเส้นอันนี้แล้วไข่ื่อตัวนี้มากเห็นมันหอมนี่เราเขาบอกมี้ะตัวที่เขาเห็นขายตอนเห่นไข่ขายไข่เต นุมโบได้ใส่ตู้ไว้สองมื่นเรียบร้อยทุนทีแล้วมือไรก็ได้ทีเฮือนแห่งหลายสมมติทางซั่นเบอร์ป้าก็หมดว่ตถุดิบแบบวัตด้เอานุมเข่าตู้ไว้ไหมนนี้หอมหอมข้นให้ขั้นให้โบต้อมขายใหลูกค้านี่กำไรนะ มันต้องหวม,น,มนหลายมันาบกไต,ตั้งว้คัน,นีนและจ่จอบ้านดซีจอคเนาะซีจอกไปกสเอาน้ำดิก่เส่อจอกหนีไปน้าเอาอันเดียวเลยเนาะ นี่เพื่อนอยากกินตัวนี้อ่ะเิมหอมมาเันแบเปลือกมันเปือกมัใส่เบิดเอิพอยบมินคอยเอามาสิใช่เบิร์ดคุณบอใส่เบิร์ดตีสีีไม่ยูว่าว่าลูกค้าคุ้มยังินให้ติมเลยอ้เอาเยอะนกคือนต้นน้นไหอย่เลย

ทีเดียวสี่ช่อ้นปั้นให้เรสียงดังลายน้ำปันกรดังเลยลูกเอาบให้มันบ่ให้มันน้องนี่นไอ้สาน้ำปันเนาะมันก็เสียงดังแหละไอ้ถังันนึงเดี๋ยวเามาไหมอไปลางมึงนี่น่าดิสใไปเกี่ยวเานน้องด่งว่ โทตเลาครับ่ตว่าบค่อเฮ็ังปุ๊บเนี่ยโทรทานีว่เห็นนโทเ้ยเลย้เอ้าก็ลังเอาน้ำปั้นเพื่อจะเอาเตียงแล้วที่ไปไปใส่เออไปนาขั้นแรกไปใช้จัไปนักทำตะเลง สีจกเป๊เลยมึง่ะได้ไล่มาตัวสีแดงเต็มำนวอยู่สันเต็มนี่มั้สจะได้ตีจอบน้ำปั่นเหลาขนาขาอตอย่งมาแล้วกาน้ำปั่นให้ลก่นขาจังย่งน้ำปั่นนันเองฮัลโหลฮัลโหล สบายดีสบายดีรู้ไว้สบิสบพันมาเป็นเอาป่ามาต้อนเด้อซื้อป่ามาต้อนอไปกินอยู่นา,นาจังหน่อยจังหน่อยสิบบาทได้กินข้าวไหม <c oughs> สิบบาทนะไ,ไปนครเม็ดเขาตั้งสินะ้นอ่ะจักมือใดสเด็จเคียวสัน้นอยากอยากให้เขาไม่เปลี่ยนคำคันว่าเขาเมาด้ไม่เท่าต่ำโมเปตต่ำโมได้เขาไม่เออเขาเมามันย้าโพด มันยากแบบเราตามโได้เตามโได้บางบ่อนะทุบซักขาสุงบางบอนไปแต่เช้าุนบอนี่แมนไปแต่เช้าตอนี้ก็ขึ้นเลยดิสิบโมงมันแดดฮ้อนแล้วมนดมาเดบน้ไปทงได้ามากินข้าอยังก็ะคาไก่วงไ่เท่าคาไกงวเ็ดลาก่อืมด็กน้อยพัดยัดไปนครนั่นเรบได้ไปแล้วเรายังอยากไปอยู่ก็เลยพาไปซะบอดี พีพาน้องโพ้ยไปน้ำดพพิพี่เอกเพิ่นพี่เอกเพิ่นบอกให้พาน้องโพ้ยไปอันซื้อเลือกเสือ้อไปพาน้องโพ้ยไปเลาะบิกซี่ใ <c oughs> ห,ห้ผ <c oughs> ู้ใหญ่ไอ้นะพอเท่าอยู่เฮือนบ่ฮะถามดูหวานบ่ขย <c oughs> ันบ่หวานพอเท่าอยู่เฮือนอยู่ตี

แต่ว่าไอ้ปั้นน้ำไปแก้วความเย็นไปคนละแก้วเฮาสองคนสองแก้วฮัดไปดีเดือนมนี่นะมันมดดำเข้าเลยเสียวเลยนะเออนี่ยน้ำหวานกับมดดำขึ้นเต็มเลยเต็มเลยน้ำพอแล้วน้ำปั้นลูกกินลายอยากกินลายๆนะไมเอ้าก็ไม่นะโดยโดยโดยเอาไนเลยมีไข่แล้วมนรูปั้นนี้โอ้หวานแ้ว่งนี่มัน หวานแหงบอกว่ารอหวานแห้งใส่น้ำตาลลายบางนบ้าน้ำตัวนี้เน่มันินาบอยมันหวานแบบเอาขึ้นกินน้ำอ้อยอะเบิงให้เท่านี้ตัวนีนได้ันี่นะผู้ใดโอ้ยดอดีอ่ะอ้าพันอ้าลูกอะผู้ใดยาวฮะผู้ใน้ำเด้อลูกผู้นดัวหวานแห้งเลยลูกนี้เฮ้ยำันเบ้ด

จบจมาลงไปน่ากลัวกลัวนะโอ้ยน่ากลัวน่ากลัวผู้ไทยบ่งวิวทงนาพี่น้องน่างามเอาปลามาให้บ้าต้มแล้วเนาะพี่น้อง สาวจอยเราไปนาแต่เสานะพอดีเ้ามาแว่บ้านนา่ดีเอาปลาให้นางจอยเนาะให้น้องจอยเบ้าต้มแล้วเ้ากาสีเดินทางต่อเนาะสำหรับอีพีนี้แม่น้องน้ำกาสี่จบคลิปสำนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวติดตามเบิ่งในอีพีต่อไปเนาะสิพาลูกๆไปดินนครพนมในหนึ่งเนาะพี่น้องบ๊ายบาย